สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ วันนี้จะมาทำของหวานกัน ได้กล้วยน้ำว้ามา1หวี วันนี้จะมาเชื่อมกล้วยนะคะ นี่ก็ปอกกล้วยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ลูกหนึ่งก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ2ท่อนแล้วก็ผ่าซีก อันนี้จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ จะนำมาแช่กล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ การแช่น้ำปูนใสก็จะทำให้กล้วยเวลาเราเชื่อมกล้วยไม่เละนะคะ แช่ไว้ประมาณ10นาที นี่นะคะ ระหว่างที่เราแช่กล้วยเราก็มาผสมน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาว 1ถ้วยตวง ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 1ถ้วยตวงนะคะ 2อย่างรวมกันก็ประมาณ5ขีดนะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งไฟ นี่ตั้งไฟให้น้ำตาลละลายนะคะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ ให้น้ำตาลละลายจนหมดนะคะ การเชื่อมกล้วยน้ำว้านะคะ ก็เป็นการเชื่อมที่ทำให้น่ารับประทานขึ้นนะคะสำหรับกล้วยน้ำว้านะคะ นี่น้ำเชื่อมน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็มาเอากล้วยนะคะที่เราหั่นแล้วก็แช่น้ำปูนใสนะคะ ล้างแล้วก็เทลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะเราก็จะทำการเชื่อมนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ทิ้งไว้นะคะ ปิดฝา นี่ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ 20 นาทีก่อนแล้วเราค่อยมาเปิดดู นี่ก็จะได้กล้วยเชื่อมที่ยังไม่แดงนะคะ เราก็ต้องเชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยจะแดง นี่นะคะ เราก็คนแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ การเชื่อมกล้วยนี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆเลยสำหรับสมพร กว่ากล้วยจะแดงนะคะ ใช้เวลานานมาก นี่นะคะ เราก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปก่อนเลย น้ำมะนาวนะคะจะช่วยให้เวลาเราเชื่อมกล้วย น้ำตาลจะไม่เป็นปึกนะคะ นี่เราก็คนแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนกว่ากล้วยจะแดง นี่แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นานมากเลย นี่ครึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่เราก็มาดูนะคะ สีกล้วยก็เริ่มที่จะเป็นสีแดงแล้ว การที่เราจะเชื่อมกล้วยให้เป็นสีแดงนะคะ เราก็น้ำเชื่อมนะคะ ถ้าน้ำเชื่อมแห้งเราต้องเติมน้ำเข้าไปนะคะ การเติมน้ำลงไปในกล้วยนี้นะคะ จะทำให้กล้วยเวลาเราเชื่อมกล้วยไม่แข็งนะคะ ก็จะทำให้น้ำตาลไม่รัดกล้วยแข็งนะคะ ก็เคี่ยวต่อไปเลยจ้า นะคะ ใช้เวลานานอยู่นะคะ กว่าจะได้กล้วยเป็นสีนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะ กล้วยก็เริ่มที่จะมีสีแดงขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องเติมน้ำลงไปนะคะ เวลาน้ำแห้งประมาณ 3 รอบนะคะ นี่เติมน้ำไป 3 รอบเราก็จะได้กล้วยเป็นสีแบบนี้ แดงแล้วนะคะ แต่จะยังไม่แดงเต็มที่นะคะ เราก็ต้องเชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเชื่อมก็เริ่มที่จะแห้งแล้ว กล้วยก็จะมีสีแดงชมพูนะคะ ไม่แดงจัด ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ น้ำเชื่อมก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะ กล้วยก็จะเหนียวนุ่มเวลาเรากินไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ ในการที่เราเติมน้ำลงไป นี่สีสวยน่ากินเลย ใครที่เชื่อมกล้วยแล้วไม่แดงมาทำวิธีแบบที่สมพรทำนะคะ รับรองแดงแน่ๆนะคะ แต่เราต้องใช้เวลานานกว่ากล้วยจะมีสีแดง ถ้ามีเวลาอีกสมพรก็จะเคี่ยวต่อไป อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ สีแดงออกชมพู นี่สีสันน่ากิน นี่เลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับกล้วยน้ำว้าเชื่อมนะคะ สีสวยน่ากินมากๆเลย ก็ลองนำวิธีของสมพรไปทำดูนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นของหวานเชื่อมกล้วยจ้า มาค่ะ มาทานด้วยกัน ก็ไว้พบกันใหม่ในเมนูอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ